Karen's All YouTube channel.
แต่เราพอได้เปลือกคือเราเนาะ แต่ไง คือแวมือพัตีกันหนาเราพอได้เปลือก พอได้เปลือกเลยบาคาเล ปาเลญาค่ะ อะไร แล้วการแล้วการเลย และขุดลูกขุดเจเล มาหลุมาแล้วอย่างนี้ แต่เล่นแล้วกะ พวกควานเนี่ยมีเลจบพอเจ พอเหมือนเนี่ยมีเลนบุเบ ฮะฮะ โตดูรอฮะบาลอฮะจะนี่ แต่พอควานได้สักแล้วกาได้สักเลพาจีเด สักเลพาจีเดนโคซาบาเกียได้ละ
Karen's All YouTube channel.
แต่เราหาไปแต่สักโคเก สักโคเกกะกว่าเลเล ชีมอร์เตสะ เลเตสักเลนี่ สักเลนี่ พาซิโอเนี่ยคอมเกเดมอเกมเกฮะเรนมือ ตัวดูว่าเลกะคือตัวดูเตน เนี่ยบลา เห็นว่าเตวสักคนเกเตละ คนเกเด อะไร เตวเนี่ยคอมเกฮะเร ตัวโลเลคอเกละ สักเลมอสักเลพาซิสักเลนี่นุยนี่นุยลา นุยโจ นุยนี่นุยซอ นุยโจนุยดำละนุยโกซะสักเลนี่ซีลาเตละ เนี่ยคอมเกเด คอมเกเดคอมเกเดสัตเตเดซีบะเดสักคนเกละ คอมเกมละเตวีมละเล คลาระก็เทตอรามดานาดู เล ลีทาหน้าบอล เล็บเลือว่ามันเลละชดนานดา เลเนี่ยนาใต้เพื่อจะลำลอนเล เลลอนเลวการเลหาขุดลูกขุจี อภมือเรแต่ช้ามาราจีปะเลระปูอภควันเลระปูปู ปะเฮวโกร ปะเฮวโกรมิวโกรปะโอขีดอจีปะเตเลปะสะเอจัน ปะเฮเดเกเฮเดเกนี่เวดตูลอ เตบะเตบาจีบาลเดสัตโลเรอภควานิมุนนอจี เวดเล เลมาเรบาเนตอจีลอนเลเนตลุเนจี นิบาตาเกบาจี เวเลพัทอนเล เลอภโมลคิริ ปะเฮวก็มัน ปะเฮ เล ตือ เลซาบะเล่นดะเล ซาบะเล่ กอลาดูนะเนาะ กอลาดูนะบะเตลุเงพมงนี่เกเกเลกว่าตาเกเกเซลือ อาเกยเดจุเนสชุคเนสเจมุเนาะอ๋อนี่เจบุเจนี่เจเจสลักเควดิลอเวเก အဝဲအဆာဘာနမ်လာမခခဝနန်တူလဘာနီလေအဖခွာနီလေပကာနီရီဘူထညာလေကေလီချေတဲ့စာတော့လေကောလာဒိုနာတော့ ကောလာဒိုနာဒီနာတော့ကောလာဒိုနာဒီလာဟာအဖမမကေဘာဘလေအေဘာဘလေဘော်ဒီနီမနီဘာမစီဝ นิมลา เลฮดู เล เลเลจกาจเนี่ยเลดอชอเนี่ยดูนี่ชี แต่ว่าเตาตาเจอ นี่เราเล เลราราเลตู
Karen's All YouTube channel.
เลเลมีเลเลนี่นุยซอมีเลนุยซอเนี่ยตู แต่ว่าซาบานาพาจี เลตูเรา แต่ ดิสลกอนี่ ดิสลกอนี่เนี่ยพควาพาวบาเดเกเกตูจีเด เมื่อกี้เกดเคเกดปรามุนน้อยเกดเจจ้า เอเว เลตูโชลญานี่ เลตูโชลญานี่ เตระ เตระอา นบายซาลเตพมนี่ เตนะนบายซาลเตซาดิ จะมาซีนะ เตซาดิเสียนบายซา นบาพอจะคีปฏิ เฮเดคิรปาราพารินบาเลซานบายซา เรเตอะเดนาเรมาเลเด อามาเลลอดิบายละมอพอเหมือนนี่ก็ไหนมาสิเด ก็ไหน บัดเลปูลา นี่ก็สาวก็ดิ เตมาสิเดเอเอ พอนี่คีพอมาสิมอเดอะไรก็น่าก็จีอาดาเล เจ้าพอเจนี่ เจ้าพอเจนี่ก็เกเดเลอาตควานี่ ก็เกละอา เลกอนนี่ก็เกเวเดกวมชัยเดียวกันกวมชัย อะไร อะไรเลยก็เทก็ตอลรามลลืมชิระเลย กวยไผ่ดอก กวยไผ่ดอกพควานลีละลมีเนเลลมีเนดบิ กวยไผ่ใจพาเวสบิมอเรมูลีทู นะกวยนี่ ไอ้นี่เกมตูเกตูละก็ละจูดละก็ตูละฮะจูดละฮะมาเลเซีย ให้ตูลนะโคโคนะนี่เปลาเปริโค โคมุนนะ นี่ละ အဝဲကွဲဝဲလီဝီလဲလဲဝဲမဟာလခမဟာလခရမဟာလခရကေတူရမဟာလခကေတူရလာအဝဲလဲဝပူမီဆောလီအဝဲကေတူရမဟာလခကီရလဲမဟာလခလာဤဒါဒီရဆဟာဂောလကေတူရပ်ဒါဝတေရလေဘဟကွဲရနီအာဘကကောမဆတောရပွားကြီးတေဘာရလတီလချေရမမောပါနေလဖခွနေမောပါစညာချွဲကီတေလာဖမနေစတောနာတောစီလာခလလေလာနေတာနုနီနုလာနေတာတူနေဒီပဟဲဝဒဘဟဲအိုခီယပဟဲကိုရီကိုမွန်နော်လာမဒေထောခဆာနီထောခနာထောလက်ထာနေရလေစနီနေရလေကာတလာစနီနေစနီနေလေကာလာဝန် เทพทอเททาวกาวามิตาเกบะเฮบะเฮဖွေဟပင်အဝဲဘခေါဝဲဘခေါမွန်နော်လေခေါဝဲလေမတူလေနေဘလခါရပေလေဘကူမစီမချာရဘဖောဝဒါခိဖောခိမောလေမီလက်လေနေဒီတမီတဲ့ပဲကြီးပါတဘာစညာကြီးတဲဤဒီပကဲပကဲပါလေအကဲဘာတခုဒနာနေဘ <coughs> တထပွားဒီရဲဘမီတာခေါ်ရတဲ့လာဒီမဝဲလေကလာဒိုနေမခေပမာကျေဝဲလမီမကျေဝဲလမီနေဘောဂမဒူဝတာဝိမကျေနေကောတဖာလာလေမီလက်လေနေတဆောဆောနေမကျေဝဲလမီတာဒေါကချောတဲ့တောကချောလေမီဟဝဲမီလမီတတော်ကွဲလာဖလီဘီထုဖရာမူလီမူဒေယဖဒစေဘီယာတမမာရာဒီနီလေမီတတာရမာမာကွဲဖလီဘီဘီလာအဝဲမလခကေတူအာတေရာဤဒေဆဟာဂောလောရဘဆချွနေကေမေဂရကေအဖမဂဘာကွဲတော့တာရမာကြလေဆဟာဂောနေလောမေရိဘီလေကြပါအောင်မလားနေမချီတော့မလောဖာမောပါတဲ့စခိစပွားနေစလေကနေစကီနေရစကီနေစခေပွားနေကဟဲလက်ခီရမောကကီစလက်ခီရမောကီရာကီဒစီကီဒချောကွာစီလမောကီရမကီတဲတလောရလေနေတဲမလာမလာတလောတလေနေတဘာနမြမဖာနေခောစာမီမောစာဘလက်ချိုဝေစဘလက်ချိုဝေစတပ်ဒေါ်နီတေရာအဝဲမလောမောပါနေဝီမမောပါမိချေထားမောဖောက ก็อยู่ อาหมูพอก็ได้ก็เลย เอาไปก็ถึดเลนะตาตาตาอีอี แต่เสลือ อะไร ชอทนาลานาบินาอียอดเลวีนอดปุลุแกชอบิ อะไรลอตาดออะไรกันนาละ ขบุเทพราลอชอนี่มาดิ เมื่อหมูพอก็เส นิมลา โอดาโอดาวีมาบุรามิเลย ก็ถ้ากุก็ดูเลยเชียนาบิ เลเลเลมาเลเลมุขีเนี่ยพี่บัลลมีน มุขีเนี่ยมี กว่าได้ลี กว่าพาราลีบิยาพาราเซบิมอ ทุพารามุลีมุมลาเร เวอมุลีนดาวีมีเวลามีนี่ เลรตอรมาลานี่มีเวลามีนี่กว่านี่สดเลนี่ เลนี่สดเลมาดิ มาราซอราดิ อะไร เลกว่าลบุกตุนกลาดัวเนี่ยอาจีเนี่ยกว่าบัดทอหรือว่าคอที่พัดดูดโล คอที่โลเนี่ยว่าคอเล็กชอเลย คอเล็กชอดอกชอนี่เปรเปรมา บ้านเนี่ยเพียคอที่ปูเลยคอที่ปัวทอนี่เลือดที่โลนอบานี่ปานี่เปรเปรมอดมีก็จุดทอเลย อาทอว่าเวมือปมือดอกชอเลญาทุดุน เวเลเลนี่กว่าช่วยลูเรือดอกดอกชอมือดอกชอโลญาทุดุนนี่ก็ชอกว่าละดิเก กว่าช่วยมาแล้วก็วิ่ง ก็ช่วย อะไรพอมือนี่ก็น่าอะไรดัน ก็ละดัวได้โอ้ลุลันลาเจพุสกิพุกอนดัลเลย แต่ก็กี่เดียวนะเมีย มันก็ระเวทีก็เวกันนาระเวลี กันนาว่าก็เสียก็ลือลอกไอ้ ลอกจะพอเจก็เลือด เนี่ยนะบุเบนี่ก็นาละลอกจะพอเจก็ลือ แล้วก็นัดเดียวมาลุลุละเตละเบื่อนะ เต้าละเบื่อแบบน่าหูเลย มาทัดทับปู อะไรก็เลี้ยงสักครับมาตาเจเดมลาดู กุตกุกอนตามา ดันนันดา มาเจเดมลานึง คุยรับปอญาทีลันไป ปอญาทีนี่ครับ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 ปอที่เสย ปอญาครับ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 ปอที่โลที่โดมาแค่เนี่ย ปอลาเร มาเรเจ้าพระเจนี่อคุสุวะคุสุอคุกวาโดลาเรอคุสุวะลอเจทอลาเร กว่าคุพัดดูระปัญญาเล็บเลย มลาขบวนนี่ลบวายเนี่ยขบวนลบวาย นะขสุลอ นะขสุลอชีลบแลทำลบบิบูยเวทีคนนี้ အဝဲပေါ်တီတစီလူတဲ့တီချူမခဲမလာတဲ့အခုစုဘီဘူမလာနေအဘာအဘာတီမလာဒီစီဒီစီမလာတဲ့မာစီလလောခိုင်လက်ချိုရဲဘကနေစီတော့လက်ချိုရဲဖမကနေငါပဲလဲလွတ်ဒပတ်ဒနေလေကလာဒိုနေဒီကေတူဒလာရနိုစဘဟတေဝါအဘောလာချေစဘဟတေရဘဟဲဆမူရမဟာဒါဝဲဒေါ်ဟာဘောနေလိုက်နေပါလိုက်လေမနလိုက်လေမထောလူဟတေဝါစဟတေဝါစကုဖာမလာဒီမဒီဟတေဝါစကုဖာဝိလာလူ ปะเฮวญามูลามลานี่ปะเฮราเปร เปร ไอ้สักทบว่าสักโก โทชอนาตาโตสิญญาโอระระสักทบว่ามอดูสกาเลสักทบว่าในนุยนีนุยนานี่ แต่สเกลอเกลปัจจปาดิแล้วเทวเกล ปัจจปากัน นี่บาฮักก็นี่ว่าลาบะเฮเปรเฮเปรบะเฮดอทลีเฮดอเฮเล เฮดอกชอนะเฮเลตะโลมูเฮเลทิลามูดอทลีดอโท เฮเปรเฮเปรมลาเฮตือ เฮญา อะเฮระเลคลิโคลาเนียลอดละขอรอนดะเล อะเฮระละขอรเลจะพอเจเลโอกาลาเนียกุมอนี่เล เลอะละเตสิญญาเลเตสิญญาเล อะดาจิเกว จะพอเจดับดอ นี่ละ อะไรเฮทีเวดา เฮทีเวมา เฮดอทลีเฮทีเวดาอี เดปะกะเกหระอันนี้เก เอาเฮซีระเลเฮลชีซีระเลมาฮะเลจ อาปะกะมาทะเล เฮกว่าลอเมดา เนนมอู นมอูพี่ อาเซดุชียมมาอูเกทากัน အဝတဲသမဦးနော်ကဲဟလာဖီသမ မိုင်တီနိုမူဒီဒါရတာ ဒီအော်လာတီနေတာဖီဝကလေဟန်ဒါနေစမစီမောရအဲ့ဒါရက်ထ ရက်ထနေနေစရစညာမရတာမိုင်ဝက်တီနာဦးနာဒူဒူလာနာ အဲ့ဒါဖိညာဝဲကတဲ့ဦးသမဦးနော်ဒီ အဲ့ဒါရက်ထချင်နော်ရက်ထချင်နော်ထဲတော်တာ motto ရစီကြ အဝဲကတဲ့ဦးစမဦးနော်ဒီတိုရစီအဝဲတဲ့အော်နေဆောကနေခူရဟာခူရဟာမကေထိုင်ဘကစကြတော့แต่ละเนี่ยแล้วกาเลเนี่ยแล้วกาบะเกฮรอาซอดีเด้อ แบบกูมอเลยอ่อยแล้วสิญญาเราซะเด้อเอาไว้ให้เราเสียลี่เมียคอนอยู่อย่างอะไรอุ้ยเนี่ยเวนมาเลยอุ้ยตามาเดี๋ยวตาคู่เราเนี่ยวิจิวิคอ เดี๋ยวเวทถึงนี่ กันเลยเนี่ย อะไรก็ ไม่ได้เวทีมาอู้เลยตามเลย อะไรเธอชินน้อยตามมาเดือด แปลขุบเล่นนานตามมาเลย อะไรก็เธอชินน้อยเลยแปลขุบเล่นนานมาตัวได้สิเด้ออะไรก็อู้เลยเวทีมาเลยอะไรตัวละสิเด้อ ตัวละสิฮะยังมุนลำละลืออะไรคุยกัน เป็นว่าอะไรกว่าเด้ เดี๋ยวพอเซน เดี๋ยวโน่นเฮเลยละจีนี่กี่เราละคอยเวนนี้เวนนี้เย่นี่กี่เราอันนี้เย่ เนี่ยเฮละชิซิเล่มา อะไรเต อะไรเจ้าขี้เลย แต่โน่นโน่นเฮทีว่าเล่นเฮสเลเลยไปเลย อะไรแต่ก็ละโดยเฮเตว่าเลวสมุสาวมุนีนี่นี่นาเล เลวสมุ เดี๋ยวเฮรัดละเฮได้เล็กขี้รัดละมอเดี๋ยวไปเฮชูเลย อะไรแต่ท่านเลยละ ท่านแล้วละมัว นั่นแหละ บันนั่นแหละ เดอัต อากิอากิกเวจะทับดอเลย อากิกเวจะทับดอมอเดจะเลจะบัลเลดูนี่กัน จะบัลเลดูนี่กัน มาเสียท่าเลยเลยมอเดนึกเหิน ตับดูดับโพเลนี่ฮะ มอโอเดบุลบาโมบุปบาเรเฮตุโกฮะเร บุเฮคือบาเฮคือเรเฮมาเกฮะเรตับดูพูนมอเด 这个黑兰鸡，这个黑兰鸡ดบะ มอจีดบะลาอากุโกนี่อุระละโย มอเฮลาปะ เฮลาปะอุเกฮะกะเสวานี่เฮลาเว ตกะทิเลทิลาริสญามอเรตนิจา เอ็ม เฮลาวินมามือเวระเกียกิกุกิ อาระเกียเวมนริทอสิบาซิ ทอลุบะกวดดดกอรุ นบุเบตับดอเฮจูกาลีนี่มาเลจาเล ดาเวกะฮัตเตดอเลบะเฮอมูนี่เกรีดอเลกอลาดูนี่ เลอหุนาพัดดูนี่ ฮัตเตบะมูนเกรีมลาเดเวฮะ นมาเลทา เต เนซิเน ก็จานี่ก็ดูเลคุลจาเลยเตดูโลนี่เลตาพับพอนี่ อัดเดโคพัดดูเด ลบลมุเนเนี่ยนี่สักจาเดนี่มีเล อัดโดถือแบบเนี่ยว่าแต่สภาพคืนนี้อะไรเล่ เลเลเลมาเลยก็ดับดอนี่ที่โจเนี่ย อับดอที่โจลาดู กว่าเมื่อกว่าลาลุโอ้เดือพัดดูลุมาตะลุ มาเจเวฮอฮอ นี่ลาเล่เล่ลา อาเตลุ นี่แต่แหละ วันนี้เฮลิเดบา เวกา รับดอเฮ เมื่อเท่า โอ้เฮเวเกรนดามลาดิ เวเลเท่าละเลเท่าโลนี่ โอ้เตสกอมลาดิเตมาก็จะเตวะโคนาโคสิลีกา เฮกุมาซิมาชารวามาสิเลเบ ปพอดขีมาพอนยาคีเบรมี ฮูฮูเดียมาเสียรวา นันดันเลเลเตพาลฮาเดนาวาลักติลาเชเร เตอมดินีฮะ เดมดินีอาเดกเดือ ลาเรบัดดูลฮะ นาเวฮัตเตญาเฮมูนี่ ฮะมาไก ไกญาดอกบักเกซุจลพามลนี่ลักบอลนี่มาเปิดเฮ เปิดเฮเดือฮัดดูนี่ บัตเตกบัตเตกเริ่ม บัตเตกเริ่มปะเนี่ยตับดอเฮวตุลี เริ่ม อะโคชัยลานี่เตก อะเตววันนี้เฮวตุลีอารับดอเฮวตุลี lu ave mar silvana de duo nora viena sa sa phonya fuine ta ka po kho ma kha hu lu ne bla de sa ha go lom la do ki do do ki do ko bot tha le ko ki do le ko ki le te อัตโนตหันเลเลโคกอเชนี่เลเลอุเลนชายแดน มาสเลเตสบักกิดูกายเดดะ นิมลา อันเลโคกิ เลมลา เดวะเฮมูลาวาจารบาเลบเตวมลาบเตกะซะเปรลอนบเตวเลบกาเนดับดะเฮวลีกบอลฮะอีดิกดูลฮะ ตะดูตะซาเกทำลานี่อเวเฮมูลานี่เกโคกิเปร အဝကေပလတနုတဟာလာနေလူကေဟန်ကွာစီလဟတ်တေဝစကူဒဒါအဝဲလေ ချဖဇဲနီလေနဘူဘဲတပ်ဒါနီမာသမှုချူလာနေကြတယ် မေပထောဘဟဆဲလူဘဆဟဒူနီပစေဝထောစီမူစီဟောစီညာလေဝအာဘဒောကစီဇူပထောဇူန်ဒါဘဒောအဝဲ อัดดอนนี่ใจเรนบุเบใจรสิบินดาโอดสิบิโอสิบิวิอรมุลีอมุลีวิลาริโอ้บัทราราบลาเวคุยลานี่คุยลำลานี่ทัดดอเราปะกเสซู ปะกเสลาดจีเวเดืออีกะจีเวเดืออีกะก็เสลาราลาจีเด และจีละพักเขสีดีจีเนี่ยจีทีอีกะจีทีอีกะอีดีกลสาว ลาดอเราทำลาเนี่ยมั้ง ทำลาบลาลุ บัดลอลฮัลมุขูระบัด กวนนาจิตลอลฮัน เนี่ยลอลอลอเขาจะดูบัดดอให้ก็เสียอยู่เลย แต่เราจะดูต่อดูดอดูดอมา เลอ ลอซอนี่มอเดือไปกันดู เลออกดากัน อะลกูเลกะเลคุโอดาก็พาลาพมงนี่ กว่าเวรนาดิเลมุโรจิลานาดิลากะเร ปัญญาเลปาวะ กว่านัวเรตุเปลเตเปบบบลาฮาดิกะคันนี้กันนี่บลุนาริโอ มาตีเล ตึงยเลตัน อะไรเวคีกาเนโอคีกานี่อะไรบ ลอลอฮาเปลเปลเปลลาเลเพ่บะเนี่ยคนึคีนตามลาเดระจาลาจาลามาอาศิลา ลอเวลอซอลูนี่นี่กาว่าเกหุนนาว่าลอเซดูหุดูเป เลอฮารุกว่าเวคีกาเล เอมันลอกุรกาลามันเมียคาดิ นะซาเกฮาเจลาพมเงิน กันนายมีละลาเดือนนี้ละมัน ไปลอฮาเดอนี่มลอริ avec it lo phat lo han no le se khoge na phokwa ne chu ni che ta si le le du lo ha bla nya ri na na ni bla ya ki la ni bla atta ha re atta ha pho ra na ve ra na hu na ni mi si la ri ave a ko ni la the ke ki cho pha ze la cho pha ze pok khoi ve da ปกครองมาเก็บบายดำลาหรือนี่มลา กิกเวนี่เนาะ อาเคปาลเล อันแล้วกาลาปูละนี่ อาเคปาพาราละนี่กิกเวนี่ละเว นี่มลาตาลาเวพัดดูนี่มลา เกบายเตลุจปา ที่เริ่มใช้นี่เลยหรือนี่มลาบาดูบาปา เตนี่มันนี่โอลัวมลาดิ คอร์เจลาเลขอ อันนี้พอเล็บเลยเนี่ย เมพุสาวคิเตเลอมีพระเยเนี่ยมีเลเจ้าพอเจ มันในเยเนี่ยมีเลนบุเบ มออันนี้ ลัทเทวะ ก็เตอเดมีดักลิน เมื่อค่ะกันนาเราเล Le ta do la che, ke ta pa le ple che. Pa le ple kha, ba kha le, pa te le, le ple ni ta to ra se ko cha. Me se me va me zu me tho na to ra se ko cha mo ne. Pa phe o khu de, pa tlo de ko cha. Na ma se le ma, mo mu kho de la che. Mu kho de la che de, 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 de. Mu kho de la che de, de de wa. Pa me ta me sa vi a sa da ba le blau da ni, ba le blau bo, o bo. A le mo ko lia ba ko le kho mu. Te a kho mu ma la rai. Ne ba te o do a te do khi do ni ba o kho lo. A ve kho mu ni ba le. <clears throat> A le do ni ve, a le gui ba le do ku pho ni ga du, ga du ba ki ba o bo po de. O ni tu la tu, ni tu sa tu mla ni. A la che la sa kui. A ve, a le do nya khi phat du, le gui nya khi phat du du. A ko do khi du kho la le. Le tu a kho mu ma la ra de, ma la ra ba do nya khi phat du ni tlo nya ve le ra kho thi ma mu, kho thi ni ba ta, ta se phra bla tho ge pre. Tho pre ni bla du thi o to ba le de za de pa le, ba te do khi du kho lo ni, ba te o du ra ni, sa pa te o du ra. Ke pa nya ya ni ta wa ba o phi.
Karen's All YouTube channel.
O si, o si, ma si, o si. Le ta ma ta, <clears throat> ta phi ta ma da ni ba ma hi. Ma se, ma se la di, ta ma le ba ga. Ma me de se ya na khli. De, ani pre ni, ta blu da phu na pre ni ke tu la.